ขณะนี้นะครับ Guts and Blackpowder เนี่ยได้อัปเดตมาใหม่น่าน่าสนใจมากขึ้นด้วยแถมเล่นสนุกด้วยนะครับ ถามว่ามีอะไรอัปเดตมาน่าสนใจมาบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อัปเดตแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเพิ่มร้าน shop มาแล้วนะครับผมถามว่ามันขายอะไรมาบ้าง ก็ขายตั้งแต่มีด ปืน เครื่องดนตรี และระเบิดนะครับ ต่อมานะอัปเดตที่ สอง สาย Commander นะครับผมเพิ่ม skill เข้ามานะครับผมมีนามว่าชาร์จนะครับผมแปลว่าบุกโจมตีนะครับ skill นี้เนี่ยมันเป็น skill หมู่นะครับผมทำให้เราสามารถฟาดฟันซอมบี้ได้อย่างแบบบ้าคลั่ง และก็ซอมบี้เนี่ยไม่สามารถจับเราได้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะใช้ skill นี้เนี่ยคุณจะต้องฆ่าซอมบี้ก่อนเพื่อเป็นการเก็บ stack ให้เต็มหลอดนะครับ ถึงจะสามารถใช้ skill นี้ได้นะครับ อัปเดตสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Specialist นะครับผมจะเป็นหน่วยปฐมพยาบาลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงและหมอแพทย์สนามนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตของเกม Guts and Powder นะครับผมที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมใครมีข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองเริ่มเล่นกันเลยนะครับ Let's go.
ทำไมเกมนี้แบนกูก็จะโยนแล้วกัน
มา กูไม่แนะนำให้กระโดดออกไปเลยนะ เพราะถ้ากระโดดออกไปเลยนั่นก็อาจจะตาย
เนี่ยเรา
ไปช่วยเขาสิ คุณยืนทำอะไรนะนายทหาร นายพลครับท่านนายพลยืนทำอะไรครับท่านนายพล
นายพลกำลังฟันดาบอยู่
นายพลกำลังลำดับแบบโปรโย
แล้วกำลังลำดาบแต่มันลำเว่าเนี่ย <laughs> ระวังตัวระเบิดระวังตัวระเบิด
เนี่ย ไม่ปืนฟิปล็อกว่ะ กูไม่อยากได้ปืนคาสไลน์ที่ไหนจะได้ฟิปล็อกอ่ะมีไหมพี่ไอ้ฟิปล็อกอ่ะ
สิบล็อกอะไร
ฟิปล็อกอ่ะก็ปืนพกเล็กๆฮัลโหลมึงรู้จักไหมเนี่ย
เอ็งไม่เล่นนะเอ็งก็เล่นสายนั่นไปแหละนั่นแหละมีคาบศิลามันก็พกแค่กระบอกเดียว มันโลภไม่ได้เกมนี้โลภไม่ได้
ฟินอ๋ออ๋ออ๋อ Flintlock
ฟิปล็อกมันแบบเร็วกว่าอันนี้โหลดเร็วกว่า
ปืน เออ flintlock ก็โหลดเร็วกว่า
<laughs>
เล่น Officer อะ Officer อะใช้ flintlock
ระเบิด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 
ระวังนะระวังนะถอยมาถอยมาถอยมา
กดกดบล็อกไงวะพี่ไอ้กดบล็อกไงกดมีกด
ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก
เฮ้ยบล็อกไม่ได้ครับบล็อกไม่ได้บล็อกไม่ได้
โอเคมันนอนกดบล็อกให้ก็ถือว่ากดบล็อกเลย
ถ้าตามถ้าตาม logic นะ ถ้ามึงกดว่าใส่ซอมบี้พวกเหี้ยเนี่ยมันจะจับดาบมึงเว้ยแบบจับจับดาบเลยอะกูจับดาบมึงอะไอ้เหี้ยเอาดาบมาไอ้เหี้ยประมาณนั้นนะ
อันนี้ตีทำ damage เก็บ stack ก่อนใช่ไหมถึงจะชาร์จได้ใช่ไหม
ใช่เออทางขวาล่างจะมีเกจชาร์จอยู่เว้ยต้อง
โอเคเข้าใจละ
stack ให้เต็มเท่านั้นเว้ย
โอเค
ถ้าไม่เต็มทำไม่ได้ แล้วก็หลังจากการใช้งานเนี่ยเออมันจะมี cooldown ประมาณสามสิบวิเว้ยถึงจะเก็บ stack ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเว้ย
โอเค
เฮ้ยมันมีซองด้วยเหรอ
มีมีมี
ไอ้ไอ้ที่ตายเนี่ย
เฮ้ยหลัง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 
เดี๋ยวตายแล้วตัว
ตามรอจริงๆแล้วซีแมนเป็นเป็นเป็นคลาสเป็นคลาสที่ไว้สำหรับการยิงหน้าพวกที่มันเป็นทหารหนีเรือทหารเรือที่หนีอ่ะ
อ๋อ
แบบมึงหนีทหารเรือใช่ไหมได้เลยกูยิงแม่งเลยเฮีย
ยิงทิ้ง
เอ๊ะเรามึงจะรออันที่ประตูทำไมล่ะเฮ้ยเปิดประตูสิ
ทุบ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 
กด E ครับกด
เฮ้ยโอ้
E กด E กด E เปิดประตูได้
แม่งปิดประตูอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยกูไม่หลอดสัก
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
ที
โอ้โหมีคนมีแต่
ไอ้เหี้ย
bomber ไอ้เหี้ย
ระวังระวังไอ้ไอ้โซนนี้แหละแม่ง bomber เยอะ
ระเบิดระเบิดอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะระเบิดนะระเบิดนะ
ระเบิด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 
ไอ้ชิบหายกูโดนเหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลยน้องใหม่ไปเลยน้องใหม่น้องใหม่
ไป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 
ปกป้องน้องใหม่ปกป้องน้องใหม่
เฮ้ยซอมบี้
ไปเลยไปเร็วไปเร็วเดินไปเดินไปเดินไป
เตไม่ได้น้องใหม่เตเป็นคนที่นี่มานานเป็นปี
เดินไปเดินไปเดินไป
ทำไมวิ่งไม่ได้วะ
เกมนี้วิ่งไม่ได้ครับ
เนี่ยแหละเดินปกติ
นอกจาก officer charge ไป
เฮ้ยเฮ้ย น้ำน้ำเกือบละ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดินไปเดินไป
เหี้ยไปทหารที่
อ่าท่านนายพลเดินมาเร็วเดี๋ยวก็โดนทิ้งไว้ข้างหลังก่อน
ไปทหารที่อ่อนแอมากเลยไอ้เหี้ยนอกจากจะเดินไม่ได้แล้วยังวิ่งช้าอีก เฮ้ยนี่เดี๋ยวกู
อ่ะมาเคลียร์ไหมท่านนายพลจะเคลียร์ไหม
ลากของผม
แม่งเก็บสเต็ปได้ครึ่งรอดอยู่เลยเนี่ย
ก็กลับมาเคลียร์มากลับมาเคลียร์มา
สามัคคีสามัคคี
กูบอกว่ากลับมาเคลียร์
สามัคคีนั่น
เคลียร์ดิ เคลียร์ดิ
โอ้โหเด่นแม่ง สามัคคี
อ่ะไม่ต้องละไม่ต้องละเหี้ยกูกวาดหมดละปืนกูกวาดหมดละ
ใครโดนจับกินวะ
อย่าเข้าไปข้างหน้านะ ดง runner นะมึงโดนจับทีมตายนะ
ไม่คุยนะตัว runner นะไม่คุยนะ
ตายได้เลยนะ
มีมีระเบิดขายใช่ไหม
ระเบิดขายครับสองร้อยห้าสิบ
โอเค
ใช้ได้แค่สามตาต่อหนึ่งหนึ่งรอบเลย
โอ้โห
เอ้ยมีร้านขายของเหรออยู่ไหนวะ
กด L ครับกด L
แบบหมดแล้วหมดเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นไอเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นหมด
อ๋อ
objective อะเออระเบิดอะถ้าใช้หมดแล้วหมดเลยไปต้องรอชีวิตใหม่ไปแต่ถ้าเป็น endless อะใช้หนึ่งรอบอะหนึ่ง wave
โอเค
หนึ่ง wave จะรีให้หนึ่งรอบไป
เข้าใจละ
เฮ้ยฟิปล็อกไอ้เนี่ยอยากได้อ่ะอีกฟิปไม่ได้ด้วยนะทำไม
เรามีไกด์แล้ววะ <laughs> ไกด์เกมนี้ของแท้
เฮ้ยทำไมกูอีกฟิปไม่ได้วะ
อะไร
เหี้ย
อะไรครับ ผมแค่ professional
<laughs> เฮ้ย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 
กูได้ยินเสียง runner เดี๋ยววิ่งกับกูไอ้เหี้ยกูวิ่งละ
ยิง
เกมนี้อย่าคิดว่าไม่มี
ทำไมกูเลือกคาร์ดหมอไม่ได้
fall damage นะครับตกแล้วจบเกมนะครับถ้าตกแล้วจบเกมเลยนะ
เอาผมเดินทำไมกูเลือกคาร์ดหมอได้เฮ้ย
แบบคุยล่ามะม่วงของแท้เลยนะ
ตกแล้วจบเกมครับจบแล้วจบแล้วลุกไม่ขึ้นแล้วครับ
ได้ ทำไมผมเลือกคาร์ดหมอไม่ได้วะ
ฮะ
คาร์ดหมอผมเลือกคาร์ดหมอไม่ได้วะ
ถ้าเปิดถ้าเปิด เฮียแม่งไอ้กูลืมกูไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเซิร์ฟ พี ซี เฮีย
แม่งเหมือนเวลาคุยทีแม่งเหมือนคุยกับเด็กปัญญาอ่อนน่ะ ถ้าคุยจะเซิร์ฟเนี่ย
เออไอ้เฮียมึงดูมึงดูในแชทดิเฮียอะไรของมันวะมันเป็นอะไรวะเฮียรอบเดียวไม่ได้
เฮีย ฮิวมีฮิวมีหลวงบาทหลวงอยู่ใส
หลอนไอ้เฮียหลอนไอ้พวกเฮียนี่หลอน
เนาะไอ้ทำมาเหี้ยอะไรวะให้หมุนถังนะ
แต่ปืนพกยิงทะลุดีวะ
ฮะ
มันระเบิดกับ
มึงพูดว่าปืนยิงทะลุเหรอมึงดูปืนกูนะไอ้เหี้ยเจาะก่อไอ้เหี้ยปืนกูเป็นตัวปืนที่ระยะใกล้กับระยะกลางเว้ยซึ่งเออมันจะเคลียร์ม็อบได้ดีมากเว้ยแบบ
อืม
ยิงทีอะเรียบ
แซ่บแซ่บ
ยิงทีเรียบเลย
แซ่บแซ่บ
เหลือแค่ตัวสองตัวประมาณนั้นอะ
แซ่บแซ่บ
ทำเหี้ยแล้ววะ
เอ็นเลดสุดมัน
สุด
การยิงไม่ตายกับการยิงไม่ตาย
ระเบิดกำแพง ทำเหี้ยจะระเบิดกำแพงเหรอทำไมกูไม่เข้าใจทำไมว่าว่ายน้ำไปวะ
เฮ้ยช่ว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 ยหมอดิเหี้ย
หมอจะตาย
ไอ้เหี้ยมึงเรียก medic แต่มึงไม่ช่วยหมอเลยอะ
ไอ้เหี้ยปาดเพิ่มไอ้ปาด
อ๋อจริงดิ
เกมนี้มันไอ้เซิร์ฟนี้ไม่ชอบตาบอดกันเว้ยกูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่มันชอบตาบอดกัน
ทางทางทางมันสว่างแต่ตาบอด
เอาง่ายคือมันมองไม่เห็นอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนมึงเล่นเซิร์ฟ mobile อ่ะยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
กู กู
อันนี้อันนี้แค่เซิร์ฟ
กูเจอ
อ่าอะไร
พี ซี นะไอ้เหี้ย
เจอปูเด้าคิมสัน
มึงลองมึงลองคิดสภาพไปเซิร์ฟ mobile จริงๆไอ้เหี้ยมึงโดน runner กัดมึงตายเลย
เล่นเกมเลยเนี่ยเจอปูเด้าเนี่ย
กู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 เล่นกูกูเล่นไปเล่นมาเจอปูเด้าคิมสันเฉย
บูโด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไอดีไหนเนี่ย
ฮะ
เล่นไอดีไหนอ่ะ
อ่าเล่นเล่นอันเก่าเล่นอันเก่า ตอนนี้มานั่งฟาร์มในเทปละเกลียดไหม
รันโทษจังวะ
นี่ไง ยิงทีเรียบเลย
เฮ้ย เกิดประตูนี่ว่ะประตู ไหนวะ
เอ็ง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 ไม่ต้องใช้ปืนนะไอ officer จริงๆไม่ไม่ควรจะใช้ปืนเลยต้องใช้ดาบเท่านั้นเว้ย
นะพี่ยืนชิวเลย
ไม่งั้นเกรด skill จะไม่ค่อยขึ้นเว้ย
เนี่ยมันขึ้นเต็มแล้วเนี่ย
เออตามหลังมาแล้ว
จะใช้ก็ได้นะ กูมันเพราะมัน cooldown
ใช่
ไปชาร์จ ชาร์จ
ฮะเออทำไมยิงไม่โดน
ฟันฟันฟัน
กูต้องการหมอเดี๋ยวนี้เลย
ชาร์จ ชาร์จ
ต้องการหมอมากเลยไอ้เหี้ยแม่งหน้าตากูดูไม่ดีเลยอะ
มันจูลูก
รักของผม
เออเรียบเลย
ลากหัวคม
ใช่ใช่คุณผมลืมบอกไปนะว่าเติม
กายไอเฟล
hardcore ปืนแทบใช้ไม่ได้ผลเลยเว้ย
ผีตายยากเหรอ
เจอปูเด้าคิมสันเอ้ยเวอร์ไปละ
ผีตายยากมากผมพูดเลยจากปกติไอ้เหี้ยแม่ง ในในโหมดปกตินะไอ้ Endless อะ
เฮ้ย
อ่าการที่อยู่
หักคือสามรอบ
wave หนึ่งอะต้องตีหัวทีเดียวตายใช่ไหม
อืม
แต่ไม่ hardcore wave หนึ่งต้องตีหัวสามที
เฮียความฮานี่บังเกิดเลยนะโอ้โห จะตีหัว
ไม่พอนะคุณ runner สองตัวจะทำการเล่นงานคุณภายในหนึ่งวินาทีไปช่วยบัน
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาดาบฟันแม่ง
พวกมึงรีบจังวะไอ้เหี้ย
โอ๊ย ไปไปไปเหี้ย
คุณ
อืม
เพจ
เต้ถ้าอยากรอดนะผมไม่แนะนำให้
อืม
frontline เท่าไหร่ ดูเลือดผมหลังจาก frontline ดิ
เหี้ย มี เอ็ม โฟร์ แชร์วะสักกระบอกหนึ่งก็ยังดีเลยแหละ
เออผมเห็นได้โอ้โหมันเกิดแบบนี้เลยเหรอ
ไอโฟน
กูอยากได้ เอ็ม โฟร์ มากเลย
What the fuck มันเกิดอะไรมาเนี่ย
ถ้าแอดมินเข้ามานะขอเสก เอ สิบหก
เอ่อแอดมินจะไม่ค่อยอยู่ในเซิร์ฟสิงคโปร์ครับส่วนมากจะไปอยู่ในเซิร์ฟยูไนเต็ดครับคุณ
เออนะ คูเบต เอสอง
เสก เอ สิบหก ยิงกันตับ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 
โอ้ดีไม่โดนได้กูปืนแม่งนัดเดียวฆ่ามึงรีโหลดโคตรนาน
เฮ้ยชาร์จเอาเลย
อะไรทำไม
จอด
ต้องแบบไปอ่ะไปฝึกฝึกฝึกใน
เป็น
map อาร์เซนอลน่ะ
เออ
อ่า
เออ
ใน map อาร์เซนอลน่ะวิ่งคนเร็วอ่ะ
ในที่สุด ในที่สุดกูก็ได้ฮิว อะไรมองอะไรผมกำลังยืนอยู่กับหมอ
โอ้ เอามือหาย
อ่าบาทหลวงรักษารักษา
โอ้ยลืมวิธีเล่นดีอโวเกนไปแล้วทำยังไงดีครับตะวัน
หมอหมอไรเวทหมอสวดมนต์ หมอออกของเวท
ไว้ไว้ครับไว้ไว้เล่นใหม่ครับไว้เล่นใหม่
เหี้ยมันมีแต่แบบเกาหลีแล้วไอ้เหี้ยซอมบี้ซอมบี้อังกฤษเป็นไอ้สัตว์
ไว้เล่นใหม่
ไอโอเวอร์วัตภาคหนึ่งกับภาคสองมันต่างกันยังไง
หาหมา
อะอะไรนะ
โอเวอร์วัตภาคหนึ่งกับภาคสองต่างกันไง
มาต่างกันแค่ แค่ไม่ต่างกันเท่าไหร่แค่แค่ภาพแค่สวยขึ้นนิดนึงแล้วก็มีตัวละครใหม่เฉยไม่มีแค่นั้นเลย
มีหนวด หนวดก็ไม่มีหนวด
เกมมันตายแล้วพี่มันยกขึ้นมาตายแล้วเหรอเกมมัน
เกมมันดังช่วงช่วงพักหนึ่งไงเฮียแล้วก็ตายไปเลยอะ
<laughs> ตายเฉย
เกมแม่งตายเร็วมากไอ้เฮีย
แต่ว่าเกมมันค่อนข้างขายคอนเทนต์ไม่ได้มันน่าเบื่อเกิน
เอาแล้วไงยี่รับ
ไปไปไปเข้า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 
เกมมัน
ไปเลยไปเลยไปเลยฟัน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 
เข้าเร็วเข้าเร็ว เข้ามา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 เร็วเข้ามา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 
เฮ้ย
มีใครโดนกัดไหม
โดนดิเฮียนั่นเฮียนั่นโดน
มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาเคลียร์แล้ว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 
ไปเลยไปเลย น้องใหม่น้องใหม่ไปเลยน้องใหม่ไปเลยน้องใหม่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมือโปรจัดการเอง
มือโปร professional
เฮ้ยไปไหนอะ เฮียเฮียไงกู
เต้อยู่ไหน
อ๋อไอ้เฮียไปด้านบนก็ไม่บอกเอ้า ชิบหายละด้านบนไหนวะ
ขึ้นบนไปเรื่อยๆขึ้นบนไปเรื่อยๆขึ้นบนไปเรื่อยๆ
โอ้ไอสัตว์เมื่อกี้เจอซอมบี้รุมแดกแล้วไม่เป็นฝูงเลยเฮีย กูก็แบกลุ้นตั้งนาน เออ
สุดยอดกิลมังกี้ชาโด
ที่มันได้เลยมาถ้าพวกมึงรู้จักวิธีการว่ายน้ำไปอะไม่ต่างเฮียอะไรเคยว่ายน้ำไปก็รอดจากกำแพงไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตายหาแล้วพวกมึงถอยมาด่วนๆเลย
แม่งล็อก ไปดีวะ
เจอปูเด้า
บูดอง
ทำไมถึงไม่ว่ายน้ำไปวะมันไม่วะ
ใช่พี่เราโหดมาก
เฮียแล้วกูว่าตายละเลือดเหลือแค่เต็มหลอด
ปูเด้าอะหลังยืนแทงตีได้เลยอ่ะแม่งปูเด้าเว้ยแรกโคตรนรกอ่ะ
เรา เรา เออ
โดดลงไปเลยกลัวอะไร
อย่าดูถูกปูเด้าเด็ดขาด
กูอะไรเหรอ
กูแอบอยู่แถวหลังดีกว่า
พวกตั้งเยอะตั้งแยะมาเฟียไม่กูกูมามาเยอะ
กูรอ
เออเพื่อนเออมือโปรคนหนึ่งจอยผมมาไปให้ผมชวนเข้ามาในดิสไหม
ได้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 
มือโปร
เอามาให้หมดเอามาให้หมดมีเท่าไหร่มาให้หมด
มือโปรเยอะจังวะ
เอ้าน้องมือน้องใหม่กูเลือดเลือดหรือติ่งแมว
โอ้ย
กูรอให้ไอ้เหี้ยพวกที่มันชอบไปตายตายตายหาตายโหงข้างล่างดีกว่ากูว่ารอดูตัวไอพีนี่แหละ
ปอกปอก เฮ้ยแต่ชอบอัปเดตใหม่ครั้งนี้ชอบ โอ้ยเชี่ย
โหลตะวันผมกีวิจูแล้วผมไม่สามารถลงไทอัล
ดอก แม่งล็อก
ผ่านได้แล้ว
ผมผมลงผมลงผ่าน
ผมไม่สามารถสู้ โอนไนท์ได้ ผมสกิวิจูแล้ว
โอ้คนมัน
สกิลทิชชู
วิ่งรวมตัวกันรู้ไหมคนมันอยู่ไหนมั่งเนี่ยไอ้เหี้ย มึงก็จะสโมเลยเฮ้ย
มันเดือดอะไรกันตรงนี้วะนี่
มันกูก็เป็น
โอ้โห
เฮ้ยมันเพิ่ม
ต่ออยู่
damage มันมันเป่าเพิ่ม damage แล้วเป่าเพิ่ม
มันมันวอแข่งกันอยู่นี่ว่ะ
damage แล้ว
ยัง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 เออถ้าเป่าเพิ่ม damage จะต้องมีสองครั้งเว้ยแล้วก็เว้นเฮ้ยช่วยกูที
ไอ้เหี้ย
มันในเซิร์ฟโอ้ยแต่ว่า
เอ้าแล้วมึงคิดว่ากูพ่อมึงกลับมาก่อนเฮ้ย
เฮ้ยมึงไม่เดินเข้ามาเหรอวะ
เฮีย อันนึงมันเยอะเอ้ยอะไรอะสะพาย
รอ sapper รอ sapper รอ sapper
ไอ้เหี้ยโดนโดนจับถีแม่งอยากร้องอ่ะแม่งไม่ไหวอ่ะแม่งแบบเอ้ยเฮล
อ่านี่เป่าเล่นนะอันนี้เป่าเล่นอันนี้เขาเป่าเล่นเว้ย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮียต่อแต่หาทอง
แล้วแม่งโอ้โหบอทแม่งสปอนแบบโคตรน่าเกลียดอ่ะ
ฮะ
แล้วกูยิงแต่ดับหรอก
เข้ามาเข้ามา
I can lower this platform and get us down there. Hold tight until I can bring this platform back up.
บอกว่ากูถึงเจ็ด
จับได้แล้ว นายพลครับ
ช่วยเป่า
เออเออได้
ช่วยดักช่วยดักตีนะดักตีนะ
<laughs> ดักตีดักตี
ดักตีนะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยปูเกิดไอ้สัตว์
เป็น position ที่เหี้ยมากสำหรับดาบกู
โอ้เกิด เอ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
ลงเด็บไหมนี่
ไอ้ปูไอ้
แม่
ไอ้
เฮ้ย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 โดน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 กูโดน
ป่วย ป่วย ป่วย
ไอ้
ไอ้กิวคาเมส
โอ้โห
กิวคาเมส
ตายแล้ว
ไม่นะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่แหละเว้ยเหตุผลที่กูเกลียด hand axe เว้ยเหี้ยมันมาสู้ runner ไม่ได้เว้ย
โอ้ กิวกาเมสนะโหล
แฮนแองมัน มันช้า
hand hand axe มันระยะ
อ๋อ
บอกกันไป
สั้นมากเว้ย
สั้นด้วย
อ๋อตายแล้ว
อย่างไอ้เหี้ยระยะสั้นไม่พอเว้ยเหี้ยแม่งยังจะยังจะแบบเหี้ยตีด้านล่างไม่ได้ด้วยนะเหี้ย
เยอะ
เอ้ยได้รับด้วย อ๋อเฮียตายแล้ว
แม่งไม่คุ้มอ่ะพูดตรงๆเว้ย
พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่
hand axe แม่งไม่คุ้มเว้ย
โอ้กิวกาเมสหล่นไว้
เดี๋ยวมา
แขวแตกแขวแตก
ใจหายเลย นี่ภูมิกูเจอกิวกาเมสติดเคิร์ดไอ้สัตว์เว้ย
โอ้ย มันเป็นไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไหร่เนี่ย
แตกไอ้ ฮะ
เฮียแล้วเมื่อกี้พี่หลังกับจะฟันช่วยอีกตัวแม่งมาพอดีเลยสุด โอ้ยโคตรสวยอ่ะ
อืมดับเลย
มันมีเคยมีคนโซโล่เกมนี้ด้วยนะโซโล่โซโล่แล้วผ่านอ่ะ
มันซื้อเอฟโฟพี่ไปเลยผ่าน มันถือเอฟโฟป่ะเนี่ย
ลิฟต์มายัง
ลิฟไม่รู้ดิเดี๋ยวไหนลิฟต์วะไม่เห็นลิฟต์สักตัวเลยพี่
อยู่ตรงปืนใหญ่
สมัยนี้สมัยนี้มีลิฟต์ด้วยเหรอ
ก็ลิฟต์ไอ้นี่ <laughs> ลิฟต์ที่เป็นเชือกอะ
อ๋อคือโดนลิฟต์
เฮ้ยเดี๋ยวไปไกลแล้วนะ
ลิฟต์แบบ เฮ้ย กูงงเลยว่าสมัยนี้มันมีลิฟต์ด้วยเหรอกูกู
ก็ลิฟต์ไม้อะ
กูงงเลยไอ้เหี้ยสมัยนี้มีลิฟต์นี่หายนะ เหี้ยมึงก้าวข้ามดีกว่าไอ้เหี้ยเอฟออฟแล้วเนี่ย
ลิฟต์ แม่งแม่งพูดแบบอะไรสมัยนี้แม่งมีลิฟต์ไฟฟ้าอะไรเงี้ย
กลับมาพร้อมกับปลาตั้งโก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมึงมึงถอยแล้วนะเฮ้ยยิงดิเฮ้ยเชี่ย มาเต็มแล้วกลับไปไปไป
ชาร์จ
ขึ้นลิฟต์เลยขึ้นลิฟต์เลยขึ้นลิฟต์เลย
ช้าแถว
อืมเดือดกันตรงนี้เนี่ย
ขึ้นลิฟต์เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีบาทหลวงด้วยเหรอเฮ้ย
เฮ้ยคุณ
อยากเป็น
ไอ้นี่แม่งวิบไป
ท่านนายพล ท่านนายพล
โดนเลย
คุณต้อง คุณต้องเสียสละท่านนายพล
ไอ้ไอ้ไอ้กันกันกัด
ท่านนายพลเร็วเสียสละ
นายพลจะตายนะท่าน
เฮ้ยมึงตีซอมบี้เซมันขึ้นอยู่ริมแล้วโอ้โห
ลงมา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 
แม่งทำไมไอ้พวกนี้แม่งไม่ถูกกันเนี่ย
โอ้
เฮ้ยบาดหลวงโดน
เรียบร้อย
แบบมาตีกันที่ลงลง
บาดหลวงโดน สับสับสับมัน
ไอ้เหี้ยโอ้โหเลือดสิบ
โอ้พายกับ
นัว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 รอเรือรอเรือรับรอเรือรับ
หมวกผมเลือกสิ
ไอ้พีไอสงสัยว่า
รอเรือรับเลย
ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนเราโดนกัดแล้วตายมันจะกลายเป็นซอมบี้ไหม
ก็มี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 โอกาสติดเชื้ออยู่
อ๋อ
เหมือน No More Room in Hell อะที่เราเล่นกันอะ
มีมีมี
เอ้ย มึงอื้อหือเหี้ยเยอะจังวะ
โหเพียบเลย
โอ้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  โรยกันมาฝั่งนี้กันมาเรือแม่งมึงพายช้าจังวะไอ้เหี้ยมึงเฮ้ยกูโดนกัด
เรือติดเครื่องยนต์เรือไม่ไม่ติดเครื่องยนต์
หายแล้ว
อยากให้มีกดปุ่มผลักมากเลยเฮีย
เออ
ปุ่มผลักเหมือนในโมโนโมไอ้เหี้ย
โอ้
ถ้าผักก็ไม่มันครับ
ไม่เอามันยากไอ้นี่ก็ดีนะโอ้โหย
ก็ไป
เฮ้ยโอ้โหหนัวหนัว
โอ้ โอ้
หนัว
เนี่ย
หนัว
ใส่ให้เป็นเอ็ก
นัว นัว
โอ้พ่อมึงปืนยังไม่ได้โหลดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือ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 
ไอ้อา เดี๋ยวแม่กูโดนแดก
เรียบร้อยเฮียน้องใหม่กูจะรอดเลยเว้ยเฮีย
พี่รอดพี่รอด
ไปไม่ได้ทำไมฉันเจอคนดีในทีมโบเกน
ชาร์จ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  ฟัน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 
เฮ้ยเหี้ยซอมบี้มันจาก
เอ้ยตะวัน สมัยนี้เขาเน้นคอมเขาเขาแบบเน้นคอมโบตีเร็วๆกันหน่อย
เอ้า ไอ้เหี้ย พี่ไอ้แม่งตาย
รอดรอดรอด you have escape แล้ว
รอดเหรอ
พี่รอดพี่รอด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นซอมบี้ถือขวานเลยพ่อมึง
คอมพิวถือเออเออเออ <laughs> ซอฟฟี่ถือขวาน
เอ้ยอะไรมีเอสเลดด้วยเหรอคืออะไรว่าแบบ
ไอ้เหี้ยชาโคเตะไอ้สัตว์
ตกเดฟเหรอ
เกือบเกือบเกือบ
เฮ้ย